ทุกคนเด็กน้อยคนนี้แหละที่ว่าปาโอนเงินให้เนาะทุกเดือนค่านมเดือนละพันเนาะสบายดีเด้อเนาะสบายดีกล้องนี่
สบายดี
<laughs> ทุกคนเลยมาพบมาพ้อสาว
บ่เคยมาจักเทื่อ
ครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะ
หาก็มาตอนแรก
อ้าวหมู่บ้านนี่เจ้าก็หากะเข้ามาทำอิฐบ่
แม่นแหละข้อยก็บ่เคยไปไส
อ๋อ คือว่าบ่ได้ไกลกันปานใด
ก็บ่มีรถจักรไปแล้วก็บ่ได้ไปไสเลย
อ๋อโดย
เอา บ่ ปานนั้นที่เจ้าก็
บ้านนี้บ่ได้มีคนรู้จักบ่
บ่ได้รู้จักไผ
ก็บ่ได้ไกลกันปานใดทุกคนเลยแต่ว่าเพิ่นบ่เคยมาจักเทื่อว่าซั่น สบายดีเด้อเนาะสบายดีกล้องนี่ <laughs> ทุกคนเลยมาพบมาพ้อสาว
บ่เคยมาจักเทื่อ
ครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะ
หาก็มาตอนแรก
อ้าวหมู่บ้านนี่เจ้าก็หากะเข้ามาทำอิฐบ่
แม่นแหละข้อยก็บ่เคยไปไส
อ๋อ คือว่าบ่ได้ไกลกันปานใด
ก็บ่มีรถจักรไปแล้วก็บ่ได้ไปไสเลย
อ๋อโดย
เอา บ่ ปานนั้นที่เจ้าก็
บ้านนี้บ่ได้มีคนรู้จักบ่
บ่ได้รู้จักไผ
ก็บ่ได้ไกลกันปานใดทุกคนเลยแต่ว่าเพิ่นบ่เคยมาจักเทื่อว่าซั่น มื้อนี้เป็นเทื่อทำอิฐ
หาก็มา
ซื้อในใดก่อนเจ้าน่ะ
ซื้อน้ำ
สาวนะ
สาวน้ำเนาะทุกคน
สาวนะผู้สาวสาวลือบ้าน บ้านหยังเกาะบ้านเจ้าน่ะ
บาดาดอน
บ้านนาดอน
แม่น
บ้านนาดอนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นก็ถือโอกาสนำมาแจกขนมนำ ป๋าต๋อง เนาะ
โดย
มันยังคือ2ช่อง3ช่องเจ้านี่บัดนี้ ให้ไม้ให้แหน่น้อยหนึ่งผู้สาว
อันสำรองเนาะทุกคนเพราะว่าบางที่มันบันทึกบ่ได้
เจ้าน่ะเป็นสาวโสดบ่
โสดอยู่
อ๋อรู้จัก
เดี๋ยวขออนุญาตถามอายุเพิ่นจักปีแล้วก็
อายุข้อย27
อายุ27ปีเนาะทุกคน
รู้จักกับป๋าตองเพิ่นเฮิงแล้วบ่
บ่ บ่รู้จัก
บ่รู้จัก
แม่นหาก็รู้มื้อนี้แหละ
เออฮักกะฮู้ โอ้
<laughs>
ฮักกะฮู้จักว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เนาะก็แสดงว่า ถ้าเกิดว่าผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ เกิดความ สนใจเลาหั้นนะเนาะแล้วก็มีโอกาสแหล้วเนาะ
โดย อยากโอ้อยากลมเนาะ
เนาะอยากเว้าอยากคุยกับเลาหั้นนะ มีโอกาสอยู่บ่
วิ
มีอยู่ได้อยู่
มีช่องทางการติดต่ออยู่บ่
ติดต่อได้อยู่ใครสนใจก็ติดต่อได้
มีอยู่เนาะลิ้นยังแน่ในโทรศัพท์
มีแต่เล่นเฟซนั่นแหละ
โอ้เพิ่นลิ้นเฟซเนาะทุกคน
บ่ได้เล่นหยัง
ช่องทางการติดต่อเพิ่นก็ได้
เล่นเฟซ
สบายดีเด้อป้าสองสาวหนุ่มๆ
<laughs> โอ้ย
<laughs> สบายดีสบายดี
สบายดีเด้อเนาะ
โอ้ย
บ่ได้อันยกมือขอโทษขออภัย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เออมื้อนี้พาสาวโสดมาแจกขนมน้องๆเพิ่น
แม่น
โอ้สาว
ก็มาตอนแรกนะ
คือลืมแต่ชื่อแล้ว
สาว
สาวน้ำ
สาว
น้ำ
สาวน้ำฝน
น้ำสาวน้ำฝนบ่หรือน้ำหยังน้ำเพชรบ่
คันเจะลืมแล้วนึกใส่น้ำเด้อ
น้ำหยังก็ได้
น้ำหยังก็ได้
เอามันบ่นึกบ่ออกเลยละคำว่าลืมเนาะ <laughs> พุ่นน่ะน้องๆเพิ่นก็มาหลายแล้วเนาะ
โดย
สาวน้ำ
ตอนนี้ปลาเพิ่นไปเยี่ยม
ฝนน้ำเฟดน้ำหยังก็ได้เรา
เนาะมาหมู่บ้านนี่กับหมู่บ้านแก้งแปเนาะทุกคน
น้อง น้องหยังก็เราปากแหว่งบ่
แก้งแปน้อยเนาะ
แม่น
เก่งไปใหญ่ทางไหนก็
อยู่ใน
บ้านนี่มีแต่ 10บ้านนี่มีแต่13หลังคาทุกคนเลย
โอ้ ป้าชุมเจ้าว่าอิหยังฝนบ่น่ะ
13หลังคาแต่ว่าเด็กน้อยนี่ก็คือหลายพอสมควรเนาะ
13หลังคาหนึ่ง
แม่น
บ้านเจ้าบ้านหยังก็น้องน้ำฝน
บ้านข้อยนะ
บ้านเฮาเจกมากิน
บ้าน นาดอนบ่
อยู่บ้านไผบ้านอาดอน
นาบ่หรืออา
บ้านอาดอน
หน้าดอน
อาดอน
อันนี้
หน้าดอน
แม่นอา
บ้านอาดอน
อาดอน
แม่น
เฉพาะเอาไปถามนำทางเขาจังบ่ฮู้
สับสน
บ้านอา
ไปถามว่าบ้านหน้าดอนอยู่ไสวะ
นาดอนเขาบ่มีดอก
บ่มีว่าติ
เขาเลยบ่ฮู้ติ
โอ้ย บ่ลาวก็
ข่อยบอกเจ้าว่านาดอนบ่
น่าจะเจ็บท้องพี่
อันนี้
นาดอนบ่มี
น้องเลยเนาะ
อาดอนเนาะ
บ้านอาดอนเนาะ
บ้านอาดอน อันนี้บ้านนา
มาเด้อบ้านนี่สิแจกขนมกับว่าแจกเจ้าคนมา
บ้านหยังก็ บ้านเก่งเป๊ะ
มืดผ้ามืดผลมาแหละเนาะ
โอ้ย ผู้ทางป่าเพิ่นกันเนาะ
น้อย
โดย
ฝนมาแล้วพี่น้องเลยเนาะ
อยู่
เฮ็ดมันต้นปลูกมันเนาะ
มันต้นปลูกมันต้น
แม่นมันต้นก็บ่ได้หลาย
เจ้าจะว่าเฮ็ดมันแม้จะว่าปลูกมัน
<laughs> คำว่าเฮ็ดบ่
พังได้อันสองแง่สองงามเนาะอันว่าว่าเฮ็ดมัน
เจ้าก็คิดเลิกไปบ่ลาวก็ได้
คันว่าเฮ็ดมันหมายถึงหลายอย่างนะคำว่าเฮ็ด
อ๋อเจ้าคิดลึกแท้ <laughs> พุ่นน่ะไปบ่เว้าหลายหั่นน่ะน้องๆเพิ่นมาแล้วให้
เนาะ จะว่าปลูกมันอยู่ตอนนี้
เพิ่นแจกแล้วเนาะ
แม่น
สาวน้ำเพิ่นไป
เฮา
ๆ
แจกเนาะน้องเนาะไป
ไปแจกขนม
ไปเป็นผู้ช่วยเพิ่น
มีไมค์ก็บ่ได้ใช้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เบ้บ่าวลาวใส่เลย
บ่ลาวใส่แหละก็เลยบ่ใส่นำเพิ่น
กระดังของเราเด้
<laughs> กระดังของลาวบัด
ก็ใส่น้ำกันเลยนะ ใส่เลย
บ่เป็นหยังดอก
ใช่แล้วแม่จะมีกับสาวบุญตา เปิดคลิปให้ค่อยดูว่าสาวบุญตา
เฮ็ดได้ไดอะน่ะ
เปิดนี่
โอ้ใส่สองเครื่องสามเครื่องเจ้าก็ได้
บ่แม่นแล้วค่อยหยุดไว้อันเด้ทางเทิงเถ่า
นี่
โดย
โอเคเอา โอ้ย
รอบนี้อีเจ้ยเมาจ้า
บ่รู้สึกเป็นจั่งใดคนสวย
ก็ดีใจอยู่
เออเออ
หาก็มาครั้งแรก
ก็เคยแบบมาแจกเครื่องแจกหยังเด็กน้อยอยู่บ่
นมผงบ่
บ่เคยเลย
ครั้งแรกเลยเนาะ
เออ
<laughs>
มาเอาบุญนำกันว่าซั่นซะ โดย
มาแบ่งปันเนาะความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับเด็กน้อยทุกคนเลย
โดย
ผู้นั่งถ่าเรียนสรุสลอยอยู่เนาะ
อื
<laughs> สบายดีเด้อวัดสุขุสุคน
มไป
เอาเงียบกิ๊บ เว่าภาษาบอกเพิ่นสบายดีเด้อ
อย่าดังเลย
เขาบ่จักเจ้าดอก สบายดี
สบายด
สบายดีแน่
ี เออ <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าข่อยสิให้สาวน้ำ ไป เริ่มหิวข้าวแล้วปลาบอก
ให้เด็กๆกินก่อน
ปลาเด้อคือว่า
ไปเบิ่งน้องอันปากแหวง จะเคยเห็นอยู่บ่มาไกล
บ่เคยเห็นอยู่
อ๋อ
บ้านใกล้
ไปเบิ่ง
บ่เคยแบบบ่มีคนไป
เฮ้ยเป็นอะไรอันนี้ บ่ได้เลย ดูดบ่ได้บ่นมแม่
โอ้ยังดีเพิ่นดูดขวดเองเพิ่นได้อยู่ได้นะ
จักเดือนจักมื้อแล้ว
5 เดือนเลยสิ
5 เดือนเลย น้องบาปได้มายิงหรือผู้ชาย กินบ่ได้บ่เดือนอะไร
กิน
ข้าวนี่กินได้บ่
ข้าวกินได้
อ๋อ
ขาเพิ่นนั่นสตา
คือสิกินยากเนาะ
โอ้ยบ่หันน่ะแข็ง น้อยแท้นี่
ขาเพิ่นน้อยแฮงเนาะ
เอาแล้วก็อายได้อเฮ้ย
อืม
เพิ่นบ่ได้ให้จับได้
บ่ให้จับ
เออ
<laughs> ทกขาขึ้นโลดเนาะ
เอากี่ซื้อต้องไปอันนั้น ในตอกในน้องในอ่างคือในชายคำแอนเด้อฮะ
5 เดือนเลย
เตะเนาะเตะรอกเข้าไปก็อ้าว
ป้าวันนี้เพิ่นสิแจกขนมน่ะ
เตะ
เออโดยไปซะอุ้ยเนาะอ่านย่านแต่เขาหูดังแน่เนาะเป็นได้เบิ่งหาเอาออกเบิ่งดู
จักว่ายิบได้บ่จักเนาะสตา
คันแต่ตอกเกรอก
คันยิบได้บ่เจ้าวะ
ยิบได้เด้นี่
ได้เพราะว่าร้านข่อย
เอ้ายิบได้อยู่เด้
อีตนเด้ลูกยิบได้ยิบได้
กับผู้หนึ่งเคยเป็นอาชีพ
แต่ว่าอาจจะใช้เวลาหลายปีก่อน
ใช้งบพอสมควรเนาะ
งบนี่ก็เฮาก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่า
แม่น
แต่ต้องรอให้อายุหลายกว่านี้บ่
ใน ปกติเขาเจ้าสิมีโครงการเย็บฟรี
โอ
มีเนาะ
แม่น
แต่ว่าต้องอายุถึงก่อนเนาะอดทนหน่อยเด้อซะเด้อ
้ โดย
เออไปไปซะ
เป็นกำลังใจให้เด้อแม่เด้อ
เป็นกำลังใจเด้อ
สู้
โดยสู้ๆเนาะ
ลูกจักคนแหละ คนที่สี่บ่นี่
ผู้ที่เท่าไรนี่
เออเห็นใจ
เออ
ไปเพิ่นแจกขนมเลยปะ
เพิ่นไปไปซะไปเอาขนมเนาะน้องเนาะ
ไปหับขนม
โอ้ยผู้จักฮอดจับนม
โตเปียกแค่นี้
รุ่นนี้ป้านางแจกเลยเนาะทุกคน เป็นหมู่บ้านที่สองแหละ
สงสัยป้าแล้วเมื่อยเนาะ
เออแจกแม่น้องล่ะ
เปิดทั้งมาแจกของ
เดี๋ยวค่อยผ่านก็ได้จะกล้องจะ
อ่าผ่าน
ไม่ไปดิ
มาหมู่บ้านนี่ก็คึกคืนพอสมควรเนาะทุกคน
อ้าวลูก เจอลูกไหม หาจะอยู่ดิ
ขอบใจอ้าวลูกล่ะ
ใจ ลูกสิบ้ามาเดินเรื่องที่ไหนจะลูกดิ
เออได้แล้วก็ย่างไปทางนั้นลูกเอ้ย
จะเพิ่นเว้า
เขาอาจจะบ่เข้าใจเนาะเพราะว่าเพิ่นเว้าภาษาบ้านเพิ่น
ไม่ได้ละเยอะ
อ้าว
ได้ไปที่ไหนไม่ไปเอาไปกินน่ะเด้
เจ็บขาไว้กินลูกเป็นหยังขาหั่น
ผมก็อยู่ว่ามีไปอยู่
ฮะ
ต่อยอแต่ต่อยอ
เหยียบยางบ่
เด้นี่เด้มายืนนี่เด้
ได้แล้ว ให้คือกัน
ให้เด้อผู้ใหญ่
เออใช้พูดเสือลูกล่ะ
โอ้ยเนาะ <laughs> ไม่ทันจ้ะ
ใจยอดว่า
ยอดเชื่ออะไรเข้าใจนะ
บายบายบายเลยได้เข้าใจเลย
ใช่กัน
เฮ้ยแต่ท้องเราเผื่อลูกกันด้วย
สองคนเลยดิว่าที่
สาม
หมดแล้วเหรอเนี่ย
สามตรงไหน โอ้น้อยๆก็แม่น
อุ้ย
เดี๋ยวไว้ไปแจก
ข่อยยืมกล้องหมอนั่นเด้อ
เดี๋ยวไว้ไป
ผู้นั่นรถอัน อ๋อขนมลืมเอาทางล่าง
ยายได้ยังอ่ะ
ยายได้หรือบ่
มาดิ
สาวมันตาโทรศัพท์จ้ะ
ยังน้อยๆ
ได้แล้วอ่ะซั่น
ละ
ฮะ
เด็กน้อยนะติดบ่
โอ้บ่เห็นนะว่า
ยันว่า
เอามาอันปะ
<laughs> เราห่อเอาขนมลืมทางล่าง
อยู่ทางหลัง อืม โอ้ละอายหลานเราบ่ใส่ส่งบ่ใช่ <laughs> ว่าแต่ได้ขนมละฮื้อขึ้นลูกหลานกันเนาะผู้จับกล้องหรือบ่เบิ่งฮอดโทรศัพท์
<laughs> ดีใจแฮงเอาอีมุให้เบิ่ง
โอ้ยเนาะโพดโพแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มีแต่ผู้เป็นตาฮักตาซัง
เป็นจังได๋สาวโสดมีความสุขบ่หัวยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่
เออ
แล้วหิวข้าว
โอ้ถือว่าคนบ่หลายปานใดเนาะว่านี่คือว่าได้10กว่าหลังคาเรือนนึงเนาะ
แม่
เฮ้ยแล้วคนนี้ไปไหนอ่ะ
น่าอย่ารู้ให้
มีลูกเท่าไหร่
น่าใจตื่นมาแล้ว
เนาะ
เนาะ โอ้ยกินนมแล้วยันแต่เขา
แล้วกินแม่น
เบิ่งอันเพราะว่าจะมันรวมกันเลยนะเนาะ
ซอยเพิ่นแน่ สาวบุญตาซอยน้องเด้อ
ข้อยก็สิผู้ได้บอกผู้รักผู้ใหญ่ผู้ใดเพิ่นก็ได้เราก็ได้แต่เป็นสะพานบุญให้
เนาะเนาะแม่นเลย ลูกนะ
หรือว่าถ่ายทำให้เพิ่นเบิ่ง
แบบ ตัวน้อยนะ
แม่นอ้าวเพิ่นกินบ่สะดวกเนาะ เบิดมื้อหนึ่งจักเต้ากินนมน่ะ
แต่สงสารพี่น้อง
เต้าเดียวนี่เบิดมื้อฮะเอาไปสั่งสิฮวด
โอ้ยจำพอแล้วจ้ะ
เออ
คันเฮาสิค่อยบีบลงยันสมัครเนาะ
เอ้ยสมัครได้นี่
มันนมยัง
หากะมาพุ่น
เออเฮ้ยกินได้กินบ่สะดวก
ต้องถูกตาม
เออหิวนมเลยได้เห็น เห็นนมนำแม่ก็อยากอยู่เดะ เกิดมาก็ใหญ่อยู่บ่จ้ะเอื้อย
ใหญ่4 โล
4โลพู้
ป๊าดโธ่
อันนี้ก็คือ
น้ำหนัก
บ่ฮอด4บัดนี้แม่นบ่ บ่ฮอดดอกเนาะ ฮอดบ่
3จากหน่อยไปต่อ
2 โล 2 โลป้าย
<laughs>
อ่าน
ข้อยคิดว่านะ2 โล
ออกมา 4โลพู้
เพิ่นเริ่มหยอดลงเรื่อยๆเนาะ
หยอดลงกินบ่ได้เด้
แล้วเกิดครบเดือนอยู่บ่
มัน
มันครบ9 เดือนบ่แล้วเกิด
ครบแล้วตั้งแต่ฮอด 4 โล
ครบแล้วก็ 4โลเนาะลูกเราครบยังบ่ฮอด
สมบูรณ์เลย
แม่น บัดนี้บ่มีทางใดสิช่วยได้บ่เนาะว่าเคยเห็นอยู่บ่แบบ ช่วยกินนมหั้นนะให้อิ่มให้เต็มอะ
สภาพนี้เนี่ย
อ๋อ
ຕ້ອງໄປ ຜ່າ
อันนี้
ຕ້ອງຜ່າບໍ່
ຕ້ອງໄປຜ່າຕັດ ເດ
ต้องไปผ่า
້
ຜ່າຕັດກໍຈະມາເຂົ້າຮູ ດຽວຄື ເກົ່າເລີຍ
มีอยู่
หวย
ກິນຍາກ
บ่มันสิเซาเขาสิ
ผมไม่มี หวยผม
บ่
แปลงให้งามเลย
ตั้งแต่ผมถูกหวยผมเดียวไป
คนบ้านข่อยก็ยิบคือกันเด้
ยิบแล้วบ่เคยเห็นแบบนี้มันกว้าง
ฟรีได้
สว่างเลย
เกินเออแม่นอยู่
สมัคร
ฟรีได้อยู่นี่
แต่ว่ามันสิเกินสินะเนาะ มันว่างมันแหว่งเกินตัวนี้เนาะ อืม
อยู่เวียงแหละเขาเย็บให้
อยู่เวียงเขาประกาศอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจักปี
ก็แหละเกิดแล้วเหรอวะ
ฟรีเด้ บ่ได้
เออ
มีกำหนด
ทำนี่พอดีมันบ่ฮู้จักเจ็บ
เรามาเนี่ย
ยันว่าแบบเฮาเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วมันขยายอิหยังซี้นะ
อืม
เห็นมันพอดีมันงามแขน
ยังไม่ได้เหรอ
ได้แล้วบ่ล่ะได้แล้วบ่
ยังไม่ได้เหรอ
เออยังหากะ
ก็เดินมาหาผมสิ
ไปหาเล่าคนแรกเจ้าของขนมเนาะ
ไปพุ่นบ่ได้ได้
เจ้าของขนมอยู่พุ่นได้ไปยืนอยู่นี่บ่ได้กินได้
<laughs> ย่างไปหาบ่าวลาวได้แต่ฮอยยิ้มเลยเนาะ
เออบ่ลาวก็ยิ้มอยู่นี่แหละบ่ลาวก็ได้ เอ้ยเนาะ
แม่ลูกกันเหรอ ทำไมมีลูกเยอะจังอะ
เอาอีกแล้วปลาก็ได้ ปลาอันจะคนเออจะคน
อันนี้ลาน
สามบ่ คันสามมันยังน้อยนะป๋าหกคนนู่น
ธรรมดา
รวมกันเลยทีเดียว
ธรรมดาสามนี่
ธรรมดาสาม พอดีพองาม
เอาเฮ้ยไอ้นุ้ยไอ้นุ่ม
เอา เอาลงแน่ลูกกระโปรงนั่น
อันนี้ครบ
อีนางน้อยเอาลงในกระโปรงจ้ะนะ
ระวังติด ระวังติด
แล้วห่อขนมใส่กระโปรงแล้ว <laughs>
ติดบ่ว่าแล้วขี้ตาอายแล้วเนาะเฮาบ่เห็นเด้
มันบ่อายดอกแต่เนาะ
นี่ไปหาเด็กอายุ12นะ
บ้านเมืองคูนไปไหม
เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวก็ไปกัน
ทางกลับ ทางกลับไปแล้ว
เสร็จแล้วก็กลับเลย เดี๋ยวมันจะไปไม่ถึง
ไป กลับเลยบ่
บ้านใดก็
เวิร์นคูน
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็
บ่กลับแต่นี่นะ
ทาง
กลับเลยเด้อทุกคนเด้อ
ไปจะกลับกันเด้อ
<laughs> บ๊ายบายนะเด็กน้อยแซ่บบ่เด็กๆแซ่บบ่บ๊ายบายนะบ๊ายบายกล้องเด้อ
ยันตาอะไรเลย
ขอบใจนะแม่นะขอบใจเป็นอยู่
บ๊ายบายเป็นบ่
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นเป็นอยู่
ชาวบุญตาเฮ็ดบ๊ายบายดู
บ๊ายบายเห็นไหม
ตาแต่บาย
เห็นไหมบ๊ายบายน่ะ
เฮ็ดอยู่
บายขอบใจ
บายบาย
บัดหน้ามาใหม่นะหา
มื้อหน้าบ่ได้มาหาเด้
เออบ่มาหาได้บ่บาย
ตาเอ้ย
เจ้า
เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นทุกคนเด้เนาะ
เลย
บายบาย
บายบายแม่
ตาเอ้ยเงยช่วยตาเอ้ย
บายโดย
บาย
ยิ้มยิ้มงามๆลูก
แซ่บบ่น้องล่ะแซ่บบ่
เอาบ๊ายบายพร้อมกันด้วยฮะ
บ๊ายบายพร้อมกัน
บ๊ายบายพร้อมกัน
<laughs> ผูกงัวทางนี้ตุ้ยอีหลีเนาะทุกคน
มีความสุขนำโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นก็ดีใจหลายมื้อนี้เนาะที่ว่าได้มาเป็นส่วนหนึ่ง
เอา
ได้มาแบ่งปันความสุขให้เด็กๆเนาะทุกคนเลย โดย ກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ນັ້ນກໍຄືອັນป๋าต๋องเนาะทุกคน ป๋าต๋องหนุ่มลพบุรีทุกคน ได้ซื้อข้าวต้มขนมมาแจกให้เด็กน้อยอยู่ที่เมืองเซโปนเนาะทุกคน อยู่ที่บ้านแก้งแปเนาะ มื้อนี้มาเປັນໝູ່ບ້ານທີ 2 ໝູ່ບ້ານອາດອນກໍແຈກແລ້ວທຸກຄົນເລີຍ. ພໍດີຖ່າຍຄລິບແລ້ວພັດໂທລະສັບຂ້ອຍຈັກຈັ່ງໃດບັນທຶກແລ້ວ ມາຫາເບິ່ງຄລິບພັດບໍ່ເຫັນທຸກຄົນ ໃຫ້ໄດ້ເລີ່ມຕົ້ນໃໝ່ເນາະ. ໂດຍຈັ່ງໃດກໍຝາກຕິดตามຮັບຊົມແດ່ເດີເນາະ ຝາກກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັงใจໃຫ້แม่ในนภาแດ່ทุกคนเอ้ย ຝາກເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ນຳแด่เด้อเนาะ ພໍໄດ້ມີແຮງກຳລັงใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปทุกคนเลย โดยขอขอบบุญขอบคุณเบิดทุกคนทุกท่านที่คอยติดตามรับชมคลิปของแม่ในนภาตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้แม่ในนภาขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี.